สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อ มากันที่ธาตุที่สองนะคะธาตุที่สองธาตุลม ธาตุลมเมถุนตุลกุม เรามาดูความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณนะคะ ในเดือนกันยาหนึ่งถึงสิบหกกันยานี้ ว่ามีอะไรที่คุณต้องระแวดระวังมีอะไรที่คุณจะต้อง คอยดูบ้าง หรือความรักของคุณจะไปในทิศทางไหนนะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไป โอเคไหมอ่ะ ลมมิถุนตุลกุม เรามาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณนะคะ ตอนแรกอาจารย์ว่าจะทำให้ครบสี่ราศีแต่ว่าอาจารย์มีธุระด่วนเข้ามา เดี๋ยวอาจารย์จะออกไปธุระด่วนหน่อย ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะกลับมาทันอีกสองอีกสองธาตุไหมนะคะ แต่ว่าอาจารย์จะพยายามทำให้เร็วที่สุดละกัน พอดีธุระมันด่วนจริงๆ อ่ะ ขอไพ่ใบแรกของคุณค่ะ ขยันทำงานมากลม ทำงานเช้าตื่นมาทำงานเย็นตื่นมากลับบ้าน <laughs> ทำงานขยันทำงาน มีความมุ่งมั่นเกี่ยวกับการทำงานมาก กลัวเงินไม่พอใช้ กลัวเงินไม่พอใช้ เรื่องของเงิน ระวังหมุนเงินไม่ทันด้วย ระวังมีค่าใช้จ่ายที่คุณไม่คาดฝัน อืม อ่ะ วางไพ่มาหมดละ <laughs> ลมจ๋า จะบอกว่าอะไรรู้ไหม จะบอกว่าคุณไม่เน้นเรื่องความรักแล้วเหรอ อาจารย์เปิดไพ่มาสิบใบเนี่ย เปิดไพ่เรื่องของการงาน การเงิน ชีวิตรัก แต่อาจารย์มองไม่เห็นชีวิตรักของคุณเลย มีแต่งานขึ้นมาทั้งนั้นเลยสิบใบเนี่ยไม่มีแฟนแล้วเหรอ ไม่อยากได้แล้วเหรอ <laughs> เอออาไพ่ใบแรกค่ะ การทำงานบอกแล้วว่าทำงานค่ะ ขยันมาก มีความมุ่งมั่นเกี่ยวกับการทำงาน เหมือนบางครั้งตอนนี้กำลังคิดถึง การเอาบางทีคุณอาจจะวางแผนในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะวางแผนถึงการทำงานที่ ที่ บางงานไว้ และแต่ว่ามันพับกระดานไป คุณอาจจะเอางานเก่ากลับมาเริ่มคิดเริ่มที่จะทำเริ่มที่จะต่อยอดหรือลงมือทำให้เป็นรูปธรรมและจริงจังมากขึ้น แล้วก็ขยันมากๆ ช่วงนี้อารมณ์ของคุณคือ อ่าหาเงินหาเงินหาเงินทำงานหาเงินหาเงินอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้น อืม Judgment โอ้ไพ่อะไรเนี่ยไพ่อะไรเนี่ยไพ่ของคุณเนี่ย ความรักไม่มีมีแต่เงินมีแต่งานขึ้นมา อ่ะ อ่า Judgment การปลดปล่อยอะถ้าในความรักละกันอืมงานก่อน งานมีปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมามีอุปสรรคพอสมควรกับการทำงานที่มันไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ปัญหาเล็กๆน้อยๆไม่ต้องเป็นห่วง ไม่มีอะไรน่าจะ กังวลในเรื่องของการทำงาน แต่ให้กังวลเรื่องของการทำงานที่เร็วเกินไป บางทีคุณทำงานแล้วรีบร้อนอ่ะ เอกสารอาจจะเสียหายหรือการทำงานที่ผิดพลาดแบบนั้นให้ระวังไว้ แล้วก็เรื่องของเงิน กลัวเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง มันมีค่าใช้จ่ายเยอะมากเข้าซ้ายออกขวา เข้าซ้ายออกขวา มีเงินมีเงินเข้ามาจริง แต่ก็ต้องจ่ายออกไป จ่ายไปกับครอบครัว จ่ายไปกับ สิ่งที่คุณต้องจำเป็น สิ่งที่จำเป็นต้องจ่ายนะคะ อารมณ์ประมาณนั้น ในด้านของความรักได้หลุดพ้นอะไรจากบางสิ่งบางอย่าง ได้หลุดพ้นแล้วมั้ง พระเจ้ากาเบียนเป่าแต่แล้วอะ ไพ่ของ The The ไพ่ของ Judgment คือไพ่ของการหลุดพ้น การปลดปล่อย การทำดีได้ดี ทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี ไพ่ของเวรกรรม เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในวิบากกรรมหรือเวรกรรมกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง อะไรที่ผ่านมาในอดีต ถ้าทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ หรือทำให้คุณเครียดไม่สบายใจ คุณได้หลุดพ้นมาระดับหนึ่งละ จากที่เห็นคือระดับหนึ่งหรือหลุดพ้นแล้วล่ะ แต่คุณจะย้อนกลับไปนำมันกลับมาเป็นปัญหาสำหรับคุณอีกหรือเปล่า แค่นั้นเองนะจ๊ะ อืม คุณมีโอกาสใหม่ๆกับการทำงานค่ะ คุณมีโอกาสใหม่ๆกับการทำงาน มีโอกาสใหม่ๆกับการเริ่มต้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกแย่ รู้สึกเซ็ง รู้สึกอะไรที่มันแย่ๆ ลุกขึ้นมาสู้ เพราะคุณจะมีโอกาสใหม่ๆกับการทำงาน หรือ โอกาสใหม่ๆกับเงิน แต่ช่วงนี้อารมณ์ของคุณก็ยังคิดถึงคนเก่าๆอยู่บ้างนะ มีบ้าง คนที่คุณเคยเดินจากเขามาน่ะ มีอารมณ์ของการรอคอยอยู่บ้าง ในใจลึกๆ แต่ว่าไม่ได้รอแบบนั่งรอนอนรอ คุณพร้อมที่จะก้าวไปในวันข้างหน้าของคุณ ช่วงนี้อยากอยู่เงียบๆคนเดียวเนาะ มีความรู้สึกถึงการคิดไตร่ตรองทบทวนกับเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องของแผนการทำงานของคุณกับชีวิตของคุณ หรือการวางแผนสำหรับการการทำงานกับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา หรือว่าไม่อยากจะสังสรรค์อยากอยู่เงียบๆอ่ะ อยากจะ แบบช่วงนี้อยู่ในอารมณ์ของการอยากจะใช้ความคิด มากกว่ากับการที่จะไปรื่นเริงสังสรรค์ ช่วงนี้อยากอยู่เงียบๆ บางคนอยากไปถือศีลกินเจ อยากอยู่เงียบๆคนเดียว อารมณ์ประมาณนั้น ไพ่ไม่มีอะไรเลยอารมณ์ เดือนนี้ของคุณไม่มีอะไรโดดเด่นเป็นรูปธรรม อืม ความรักเหรอ ความรักก็ ความรักไม่เห็นเป็นรูปธรรมจริงๆ เหมือนคุณไม่โฟกัสกับเรื่องรักอีกแล้วอะ เหมือนคุณมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตสร้างครอบครัว สร้างเงินสร้างรายได้มากกว่าในการที่คุณจะอยู่ แต่บางครั้งก็มีอินอยู่บ้าง คิดถึงอยู่บ้าง พอมันคิดถึงแล้วทำให้คุณเศร้าใจคุณก็ไม่อยากจะคิดคุณก็พยายามจะตัดตัดมันออกไปจากความทรงจำอ่ะ คนที่มีบทบาทอิทธิพลกับคุณอาจจะเป็นราศีกันนี้ค่ะ ราศีกัน ราศี Hermit เอ้ย Hermit ราศีกัน The Emperor ราศีเมษค่ะ เขาก็ยังมีบทบาทในใจของคุณนะ อย่าให้ได้เห็น มันเห็นแล้วมันก็คิด อย่าให้ อย่าให้เรากลับไป ไปเหมือนกับ ถ้าเราเห็น ถ้าเราคิดแล้วเราก็จะทุกข์เหมือนกัน ขอดูไพ่ของคุณขยายอีกนิดนึงนะ สามถ้วยค่ะ มีอารมณ์ของการไปพบปะผู้คน สังสรรค์ มีโอกาสใหม่ๆ ระวังเรื่องของความเจ็บป่วย อาจจะเป็นญาติพี่น้องเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลแบบกระทันหันล้มหมอนนอนเสื่อ ให้ระวังตรงจุดนี้ไว้ แล้วก็คุณมีโอกาสใหม่ๆกับการทำงาน มีโอกาสใหม่ๆ บางบางคนจะมีคนเก่าๆย้อนคืนมา คนเก่าๆไม่ได้หมายความว่าเป็นคนรักของคุณเสมอไปนะ อาจจะเป็นเพื่อนที่เคยเจอเคยเจอ อาจจะเป็นคนเก่าๆที่ห่างหายกันไปไม่ทักไม่ทาย มีโอกาสของการทักทายกลับมาบ้าง มีบ้าง แต่คุณไม่อยากได้หรอก ช่วงนี้เหนื่อยๆน้อยๆนะ อารมณ์ของคุณเหนื่อยๆน้อยๆ อยากอยู่คนเดียว ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใคร อยากมีโลกส่วนตัวของตัวเอง เออ อารมณ์นั้น ความรักมีเข้ามาสิ มีเข้ามานะ มีคนมาหยิบยื่นไมตรีให้เอาปะล่ะ มีคนเข้ามาแต่ว่าคุณดูแบบ ไม่ต้องการอ่ะ ไม่อยากได้ มี มีคนมาหยิบยื่นความรักให้ แต่คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ ให้ระวังด้วย The Magician เก้าถ้วย ช่วงนี้โสดสวยระรวยมาก ในใจยังค้างคากับบางสิ่งบางอย่าง ในใจยังค้างคากับสิ่งที่บอกใครไม่ได้ อ่า ความรักครั้งเก่าอาจจะเป็นรักลับๆที่รู้กันอยู่สองคน คุยกันอยู่สองคน และคุณก็ยังคิดถึงเขา เพียงแต่ว่าคุณพยายามโฟกัสเราเดินออกมาจากจุดๆนี้มากกว่า จากที่มอง คุณเป็นคนฉลาดนะ บางคนเป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักโหราศาสตร์ นักพูด อ่า นักคำนวณ นักสร้างแรงบันดาลใจ อ่า คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง รักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชาย แต่ณปัจจุบันนี้ไม่โฟกัสเรื่องรักเป็นหลัก โฟกัสกับเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องชีวิตโดยรวมๆ เรื่องครอบครัว เรื่องปาก เรื่องท้อง เรื่องสิ่งที่คุณโฟกัสก็จะเป็นเรื่องของการทำงานที่มีประสิทธิภาพ หรือการปรับเปลี่ยน การขยับขยายงาน การคิดต่อยอดในงานมากกว่า จากที่มองในไพ่นี้นะ ในเดือนนี้อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ไปกันที่คนที่คุณรักค่ะ ชีวิตเขาเป็นยังไง คนที่คุณรัก คนที่คุณยังคิดถึงอยู่ คนที่คุณยัง เขายังสามารถจะทำให้คุณหวั่นไหวจิตใจ เขาสามารถทำให้คุณรู้สึกแย่ๆได้ หรือว่าถึงห่างไปแล้ว ดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังมีบทบาทและผลกับจิตใจของคุณค่ะ ชีวิตเขาเป็นไง The Hangman ค่ะ อืม ไม่ถูกไม่สุขหรอก ทำพแลนได้แต่ทำใจค่ะ เขายังต้องการความรักความสัมพันธ์นี้อยู่นะ ในบางคนมีคนเข้ามาใหม่ๆ เป็นเด็กกว่าเก้าถ้วย คนคนนี้เก่งในการทำงานค่ะ เขามีเกณฑ์ของการปรับเปลี่ยนบ้าน เติมต่อเติมปรับปรุงแก้ไขบ้าน คุณกับเขาจบกันแล้วล่ะ The Death มาแบบนี้ มันจบละ มันจบแล้วครับ เพียงแต่ว่า ยังคงเขาชีวิตของเขานะ ก็ไม่ได้มีความสุขนักหรอก The Hangman เนี่ยคือต้องจำจอมจำใยจำเจาะจำจอมจำใจอยู่กับความทุกข์ มีสิ่งมากมายก่ายกองที่ทำให้เขาต้องรับผิดชอบ แล้วยังมีความทุกข์กายทุกข์ใจอยู่ตรงนั้นนะคะ คนเก่ง มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ก็เอาไหม คนคนนี้มีความลับเยอะ อืม เป็นคนที่มีความลับเยอะ Two of Cups นั่นไง มีคนเข้ามาจริงๆด้วย เขาเขาชอบนะ แต่เขาไม่แน่ใจ คนคนนี้อาจจะเคยทำอะไรลับหลังคุณ เราจบกันไม่สวยนักนะ จบกันแบบสิบดาบเลย สิบดาบ เจ็ดดาบ อาจจะไปโดนแทงข้างหลังมาก็ได้ เขาอาจจะมีใจไปรักใครสักคนแล้วโดนแทงข้างหลัง หรือเขาแทงข้างหลังใครก็ได้นะคะ เพราะว่าเขามีเก้าถ้วยเนี่ย คนที่มีความลับเยอะ อาจจะไปโดนแทงเขาบ้างก็ได้ อารมณ์นั้น ตอนนี้เจ็บเจียนตายเหมือนกันสิบดาบ อืม สองเหรียญ ใช้เงินเยอะจริง ใช้เงินเยอะทีเดียว สองเหรียญ หรือมีค่าจ่ายเขามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวที่ต้องจ่าย คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเซนส์แรง เป็นคนที่เขาเดินออกจากคุณไปแล้วคุณเดินออกจากเขาไปไม่รู้ ช่วงช่วงชั่วโมงนี้หรือนะตอนนี้เขาต้องทำงานเพื่อทำงานเพื่อสร้างครอบครัว มีเกณฑ์ของการต่อเติมบ้าน ขนย้าย การ build in การปรับพื้นที่หรืออะไรเกี่ยวกับบ้านเขาอะก็ครอบครัวเขาอะ อารมณ์นั้น เพื่อให้ครอบครัวเป็นปึกแผ่น ยอมเหนื่อยเพื่อครอบครัวเป็นคนรักครอบครัวทีเดียว โอเคไหมอ่ะ เรามาดู เรามาดูกันว่าใน ในอนาคตค่ะ สิบ อ่า สิบ หนึ่งถึงสิบหกนี้ หนึ่งถึงสิบหกนี้ค่ะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดกับใคร ไม่มีเห็นมีใครเลย ความรักความสัมพันธ์ของคุณเหรอ การรอคอยนั้นก็ยังไม่เป็นผลนะ รอไป รอไป มี มีเกณฑ์ของการไป ไปหาเพื่อน ไปปาร์ตี้ ไป hang out มีเกณฑ์ของการทะเลาะกับใครสักคนด้วยระวังเรื่องของการทะเลาะอารมณ์ที่รุนแรง ความรักไม่มีอ่ะ ความรักมองไม่เห็น หรือว่าคนที่มีความรักอยู่ อาจจะเป็นความรักที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ค่ะ เก้าถ้วย รักตัวเองค่ะ คุณจะกลับมาเห็นคุณค่าตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็พร้อมที่จะอยู่คนเดียว เหมือนถ้ามีความรักที่เข้ามาแล้วมันไม่ใส่ใจ มันไม่ดูแล หรือเป็นความรักที่ไม่ดี นำความเจ็บช้ำน้ำใจมาให้กับคุณนั้นน่ะ ลมคุณก็ไม่เอา คุณก็ไม่เอานะ คุณคิดว่าการอยู่คนเดียวน่าจะดีกว่า แล้วก็การอยู่เป็นโสดโสดแบบเนี้ย เป็นคำตอบของคุณที่ดีที่สุดละ พอใจที่จะอยู่แบบนี้ พอใจที่มีคนมาชอบ พอใจที่จะมีคนเข้าหา แต่ก็ไม่ <coughs> ขออภัย แต่ก็ไม่ได้พอใจที่จะสานสัมพันธ์กับใคร ไม่เปิดใจอารมณ์นั้น อืม คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณ The Lover รักค่ะ แต่ไม่เลือก เขาอยากได้โอกาสจากคุณนะ ถ้าถามว่าอยากได้โอกาสไหม อยากได้โอกาส เขาเหนื่อย เขาเหนื่อยกับการงาน The Hermit คุณอาจจะดีลกับราศีกัน ราศีเมษ Emperor คนนี้ช่วงนี้งานเขาเยอะมุ่งเน้นกับการทำงานหาเงิน ถามว่าเขายังรักคุณไหมรัก เขามีคนอื่นไหมมี เขามีคนอื่นเข้ามา มีความรักเข้ามาเรื่อยๆ ด้วยหน้าที่การงานด้วยโปรไฟล์ของเขาค่อนข้างจะมีคนเข้าหา แต่ว่าเขาสนใจไหม ยังไม่ค่อยให้ความสนใจ โฟกัสกับงานเงิน ความมั่นคงครอบครัว การดูแลคนในลูกหลานบุตรบริวาร ค่าใช้จ่าย โฟกัสกับตัวเอง เขาคิดยังไงกับคุณ เขาก็รักคุณแหละ ถามว่ารักไหมรัก บางครั้งอยากได้โอกาสจากคุณอีกครั้ง แต่ว่าจะให้ทำอะไรไหม ก็ไม่ เพียงแต่วางคุณจากใจไม่ได้เท่านั้นเอง อืม โอเคไหมอ่ะ อ่า เขาจะ take act แล้วคุณล่ะ คุณล่ะ คิดยังไงกับเขา ลม คุณคิดยังไงกับเขาคะ ความทรงจำที่ยังค้างค้างในใจของคุณ คุณคิดยังไงกับเขาคะ คุณเสียใจในสิ่งที่เขาทำ ไม่รู้เขาทำอะไรกับคุณนะ คุณมีความเสียอกเสียใจ คุณมีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่เป็นเพื่อนแล้วแหละ คุณอยู่ด้วยตัวเองค่ะ ความรู้สึกของคุณคือเก้าถ้วย การอยู่ด้วยตัวเอง สามถ้วยคือการ การที่ การที่คุณพอใจที่จะใช้ชีวิตแบบไปกับเพื่อน ไปสังสรรค์ ไปงานเลี้ยง แต่ไม่คิดอยากจะมีใคร คิดอยากจะอยู่คนเดียวแบบนี้ที่มีความสุขแล้ว อารมณ์ประมาณนั้นนะจ๊ะ บางทะบางครั้งนะคุณก็ใจร้อนนะ ยอมหักไม่ยอมงอ ถ้าอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจของคุณ หรือว่าอะไรที่คุณมันมันมีแล้วใจคุณไม่ต้องการคุณก็ไม่เอาโอเคไหม เป็นเพื่อนกันละกัน ประมาณนั้น อ่ะ อ่า อ่า เขาจะ take action อะไรไหม เขาเครียดนะ มีความเครียดเยอะเลยเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับความมั่นคง The World เขามีความมุ่งมั่นเกี่ยวกับการทำงาน เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับการทำงาน อยากได้รักดีๆ อยากได้มีความมั่นคง รักของคุณมันจบไปแล้ว แต่เขายังต้องการอยู่ ถ้าเป็นไปได้อยากกลับมาจริงๆนะ แต่เขาจะทำอะไรไหมไม่หรอก เขาอยู่นิ่งๆเฉยๆ ในพื้นที่ของตัวเอง ความรู้สึกของเขา เขาไม่บอกใครง่ายๆค่ะ เขาจะเป็นคนเย็นชาและเป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึก ไม่ค่อยบอกใครในความรู้สึก เขาเขารับไว้ทั้งหมดได้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะ จริงใจเขาอยากกลับมาในบางครั้งการกลับมาเพื่อสร้างอนาคตร่วมกันสร้างครอบครัวร่วมกันในบางคนเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนหรือเคยวางแผนอนาคตการแต่งงาน แต่ว่ามันจบลงไปแล้วเขาก็รู้ว่ามันจบลงไปแล้วแต่ว่าหวังในใจลึกๆว่ามันจะมีโอกาสไหมที่จะกลับมาคืนดีหรือมีโอกาสไหมที่จะเดินสวนทางกันจะกลับมาเป็น เพื่อนหรือเป็นครอบครัวกันได้อีกครั้งเขาคิดถึงคุณ Six of Cups ใครบางคนคิดถึงคุณมากคนที่อายุมากกว่ารักเก่าที่บ้านเกิดคนเก่าๆแก่ไหม มีเกณฑ์ของการได้รับข่าวจากคนเก่าๆค่ะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เขารู้สึกอย่างอาความในใจของเขาที่มีต่อคุณค่ะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงสามถ้วยเป็นกัลยาณมิตรได้ไหมเขาเสียใจที่ทำกับคุณนะเขาเสียใจ เขาเสียใจเหมือนกันในบางสิ่งบางอย่างที่เขาได้กระทำการกับคุณไปไม่ว่าจะเรื่องของอะไรก็ตามเขาก็เสียใจที่ความสัมพันธ์นี้มันจบสิ้นเขาก็เสียใจเหมือนกันที่คุณคุณแบบตัดสัมพันธ์กับเขาแบบนี้แต่เขาก็มีอีโก้พอสมควรถึงคุณจะตัดเขาแต่เขาก็ยังมีคนอื่นเขาก็ยังมีความสัมพันธ์กับคนอื่นหรือแอบซ่อนอะไรไว้อีกเยอะเก้าถ้วยของเขาอาจจะมองว่าคนเข้าหาเขาเยอะเขามีสิทธิ์เลือกก็ตามแต่เขายังคงถ้าบอกได้นะเขายังบอกว่าความรักของเขาถ้าเขารักใครสักคนเขายังมั่นคงในหลัก อืม อารมณ์ประมาณมั่นคงในหลักค่ะ แต่ไม่ทำอะไรนะ ความมั่นคงในหลักของเขาคือรักไว้ในใจแต่จะให้ฉัน take action นั้นฉันไม่ทำจะให้ฉันแสดงออกหรือทำอะไรฉันไม่ทำแกไหมอืม อ่า ขอไพ่แนะนำ หมดได้ยังเดี๋ยว อ่า คุณล่ะ คุณล่ะ จะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ จะ take ไหม คุณรักเขาแต่คุณปิดกั้นเขาบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกเพื่อนบล็อกไลน์ ตั้งกำแพงสูงมากเพราะไม่อยากเจ็บอีก <laughs> ใช่ บางคนนะกลัวการทักกลับมากลัวการที่เขาจะย้อนกลับมากลัวการที่เขาจะมาหาเพราะว่ากลัวใจตัวเองว่าใจตัวเองยังไม่เข้มแข็งพอเพราะเขาเคยทำร้ายคุณมาก่อนเพราะเขาเคยทำให้คุณเสียใจมาก่อนเพราะคุณรักเขามากก็เลยกลัวความหวั่นไหวในใจตัวเองไม่ต้องทักมาไม่ต้องมาตอบไม่ต้องมารับไม่ต้องมาโทรหาไม่ต้องมาไลน์หากลัวใจตัวเอง <laughs> แบบนี้ก็มีด้วยรู้สึกถึงความกลัวความเปลี่ยนแปลง Temperance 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 อืม ทำใจแล้วก็ยังคิดมากอยู่ คุณมองถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมานั่นแหละ ไม่ใช่ว่าคุณไม่มอง คุณมอง คุณทบทวน คุณคิดมาดีแล้ว คุณรู้ว่ารักครั้งนี้ มันไปกันไม่ได้ หนึ่ง สถานะที่ไปกันไม่ได้ สอง ความรู้สึกที่มันต่างออกไปแล้ว สาม ความคิดเห็นที่มันไม่เหมือนกันแล้ว คุณตีความเขาไปหมดแล้ว ว่าเขาเป็นคนแบบไหน คุณตัดสินไปหมดแล้ว นั่นคือความรู้สึกของความรักยังคงอยู่ แต่รักนะ แต่ไม่เอา โอเคไหม อ่ะ อ่า ขอไพ่แนะนำให้คุณค่ะ ขอไพ่แนะนำให้ลม ความรักความสัมพันธ์ มองไม่เห็นวันไพ่ของคุณวันนี้นะลม ไม่มีอะไรให้อ่านสักเท่าไหร่ อืม สเตรนตอนนี้ยังต้องสู้และอดทนกับการทำงาน การปรับตัว การที่จะมุ่งมั่นไปกับสิ่งที่คุณต้องการค่ะ ยังต้องอดทน ยังต้องเหนื่อยอีกนาน Four of Wands เพื่อไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า คุณอยากได้บ้าน คุณอยากได้ที่ดิน คุณอยากได้ความมั่นคงมากๆ กลัวความ กลัวฐานะสั่นคลอนค่ะ อยากได้ความรักดีๆ แต่มันมีไหมล่ะ มันก็ไม่ได้มีเข้ามา ถ้ามันไม่มีคุณก็ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาแล้ว Nine of Swords ไม่ปิดกั้นทุกอย่างเลยนะ ใครเข้ามาคุณก็บางทีคุณมีคนเข้ามาเยอะนะ แต่คุณไม่เอา คุณปิดใจ ปิดกั้น ปิดอารมณ์ ไม่อยากคุย ไม่อยากเสวนา ไม่อยากเอาใจไปเล่นกับใคร ไม่อยากยุ่งกับใคร อยากทำงาน อยากหาเงิน อะไรอย่างเงี้ย มีใครจะทักคุณมาไหม คุณอาจจะได้รับข่าวสารไม่ทางตรงก็ทางอ้อม จากใครบางคน หรือมีการเดินทางมาหาก็ได้นะ คนที่เคยเดินจากคุณไปแล้วค่ะ ไพ่แนะนำบอกว่าอะไร โอเค สิบ ช่วงนี้อยู่กับครอบครัว ไพ่แนะนำบอกว่าสิ่งที่คุณทำน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วล่ะ การที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ในบางความสัมพันธ์ที่ไม่มีอะไรชัดเจน ไม่ได้ตก ไม่ได้แต่ง ไม่ได้ตัง ไม่ได้มีชีวิตที่ดี ไม่ได้มีรักที่ดี เพราะฉะนั้นคุณก็คิดถูกแล้วในการที่คุณจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น ไปโฟกัสกับครอบครัว บางคนเป็น single mom เป็น single dad บางคนเป็นหัวหน้าครอบครัว รักของคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ คือครอบครัว คุณจะนำพ่อแม่พี่น้องหรือคนในครอบครัวไปมีความสุข หรือได้เจอได้เจอได้พบได้ผ่านกับครอบครัว สิ่งที่คุณต้องการคือครอบครัวที่อบอุ่น อยากทำคุณเป็นคนรับภาระเกี่ยวกับครอบครัวเยอะ อยากทำให้คนรอบข้างมีความสุข ให้ทุกคนที่อยู่รอบข้างคุณมีความสุข คุณเห็นพวกเขา คุณเห็นคนในครอบครัวบุตรหลานบริวารลูกเต้า พ่อแม่พี่น้องมีความสุข คุณก็มีความสุข คุณเป็นคนจิตใจดีมากนะลม The Wheel of Fortune ค่ะ มีบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความรักที่คุณจะต้องตัดสินใจนะ ความรักที่ต้องตัดสินใจจริงๆ คุณอาจจะตัดสินใจไปแล้วแหละ ความรักครั้งนี้ใช่มันยังคงอยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าคุณคิดว่าคุณคงจะตัดมันออกไปจากชีวิตเพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นไม่ให้ คุณกำลังหาพลังงานที่เป็นพลังงานบวกๆอยู่นะไม่อยากหาอะไรที่มันเป็นปัญหาสำหรับใจ เพราะว่าเรื่องของคุณมันมีภาระทุกอย่างที่แบกรับมากเกินไปละ คุณก็คิดว่าคุณก็ไม่อยากรับเรื่องอะไรแล้ว ถ้าความรักมันไม่ดีก็ไม่อยากมี ถ้ามันถ้ามันวางลงได้หรือปลดปล่อยออกไปจากใจได้ คุณก็พยายามจะทำคุณจะพยายามหาพลังงานดีๆ เพื่อส่งเสริมตัวคุณเอง พัฒนาตัวคุณเอง อาให้ก้าวไปในวันข้างหน้า โอเคไหม นี่คือพลังงานของคุณหนึ่งถึงสิบหก กันยานี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F A ศูนย์ สาม สอง เก้า Y เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ